สวัสดีครับที่นี่กรุงไทยยูสคาร์นะครับและผมคุณลุงขายรถครับวันนี้ผมมีหนึ่งคันนะครับมาให้ทุกคนได้ชมนะครับนั่นก็คือเจ้า Fortuner นะครับ สองจุดสี่ รุ่น V นะครับผมขับเคลื่อนสองล้อนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ กับไมล์ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับและตัวนี้นะครับรถ คันหน้าและคันหลัง ได้เดิมๆเลย เราไปดูกันนะครับว่าเจ้า เอส ยู วี คันนี้ สวยงามแค่ไหนนะครับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ ใครหารถเจ็ดที่นั่งนะครับโดยเฉพาะเจ้า Fortuner นะครับผม แนะนำเลยครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ อ้าวด้านหน้านะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับตัวนี้นะครับไฟหน้านะมี Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นไบ แอล อี ดี ให้ความสว่างมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้ เสริมมาให้แล้วพูดง่ายๆว่าด้านหน้านี้จัดเต็มมาให้เลยนะครับสำหรับเจ้ารุ่น สองจุดสี่ วี นี้นะครับ ด้านข้างนะครับผม ตรงนี้เดินสายด้วยโครเมียมทั้งคันเนื่องจากเขาเป็นรุ่น V นะฮะถ้าเป็นรุ่นตัว G เนี่ย พวกคิ้วพวกอะไรเนี้ยจะเป็นสีดำนะครับผมพวกนี้จะตัดด้วยงานโครเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วหรือ มือจับนะครับผม ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างตรงนี้มีมาให้นะครับ พูดง่ายๆว่ามาพร้อมสำหรับการใช้งานเลย ตัวของล้อแม็กนะครับยังเป็นล้อเดิมนะตัวนี้รัดมากับยาง Thunderer นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับใช้ได้อีกยาวๆนะครับผม ขออนุญาตเดิน รอบนอกให้ดูก่อนนะครับว่า รถสวยแค่ไหนนะครับผม ด้านท้ายนะครับไฟก็จะเป็นทรงลักษณะของ แอล อี ดี นะครับเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้เลยให้ความหรูหราและก็อีกอย่างหนึ่งให้ความสวยงามด้วยนะครับ สำหรับด้านท้ายของเจ้า Fortuner นะครับตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ให้ความสะดวกสบายนะครับในการใช้งานนะ ด้านในนะครับขออนุญาตเข้าด้านในจากด้านหลังเลยนะครับด้านในก็บอกได้เลยว่ามาสามแถวนะครับสำหรับ เอส ยู วี รุ่นนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่นะครับเบาะหนังก็จะมาในโทนของสีน้ำตาลนะฮะตัวนี้ด้านหลังเปิดแล้วนะครับก็จะให้เห็นเลยว่าตัวนี้ฝาท้ายนะครับน็อตยังเดิมอยู่นะครับยังไม่มียังไม่มีการถอดนะครับ มาร์คเมิร์กยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะสองข้างเลยนะครับ ตัวของกระบอกไฟฟ้าตัวนี้ก็ยังไม่เคยถอดเช่นกันนะครับแสดงว่าใช้งานมาน้อยมากนะฮะ อ่าเราปิดจากด้านท้ายกันดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับสังเกตเห็นนะครับตรงนี้นะครับเบาะนั่งนะครับจะเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับมาพร้อมกับตัวของเบาะไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ ภายในโทนของการออกแบบนะครับผมก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับในส่วนของเบาะนะครับ แล้วก็ ส่วนของตัวคอนโซลนะครับด้านข้างนะครับในแนวตั้งเนี่ยจะเป็น หนังสีน้ำตาลนะครับด้านบนก็ยังเป็นตัวของ พลาสติกขึ้นรูปนะครับผม ตัวของพวงมาลัยนะครับตัวนี้จะเป็นหนังสลับกับลายไม้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวเรื่องของการ control ตัวของวิทยุนั่นเองนะครับส่วนด้านขวา ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโหมดเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับผมสำหรับ การ ดูค่าตรงหน้าจอนะครับ แล้วก็สังเกตกันดูนะครับว่าตรงนี้นะครับตัวที่พวงมาลัยนะครับตรงนี้นะยังมี Paddle Shift ให้เล่นด้วยนะครับ ตรงนี้พูดได้ว่าให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner รุ่นนี้นะครับผม สองจุดสี่ วี นี้นะครับ เพราะว่าตัวของ Paddle Shift เนี่ยเวลา เราใช้นะครับเช่นการขึ้นเขาลงเขาตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับช่วยเรื่องการเร่งแซงก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับผม ไฟหน้านะครับยังเป็นระบบออโต้นะครับปิดเปิดให้ออโต้นะครับอัตโนมัตินั่นเองนะครับเพียงแต่ตั้งค่าไว้ออโต้ปุ๊บฟ้ามืด เขาก็จะทำงานของเขาเองนะครับติดเองนะครับ ไมล์นะครับคันนี้บอกไปแล้วไมล์ แปดหมื่น กว่าโลคันนี้ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อย กว่าโลนะครับก็ตีซะประมาณ แปดหมื่นสามพัน โล นะครับผม แล้วก็ตัวของ เจ้า วิทยุหรือคอนโซลกลางตัวนี้นะครับขออนุญาตนะเล่นไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้สังเกตดูนะครับจะมี map มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto น่าจะได้อยู่นะครับผม แล้วก็ถัดลงมาครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับตรงนี้นะ ตั้งออโต้นะครับแล้วก็เบาลงนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็คุยกันไปเรื่อยๆนะฮะตัวแอร์ก็แยก แอร์ไม่น่าจะแยกซ้ายขวาได้นะเป็นแอร์ออโต้นะครับผมตรงนี้นะฮะแล้วก็ช่องเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ระบบเกียร์นะครับก็ยังเป็นเกียร์ออโต้แบบ gear type เป็นขั้นบันไดนั่นเองนะครับแล้วก็มี Eco Mode ให้มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้ เราอยากจะบอกว่านะครับการดีไซน์ของของเจ้า Fortuner คันนี้นะ ที่หนังจะเป็นเบาะสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับตัวแผงข้างเหมือนกันนะครับมาพร้อมกับลายไม้โทนสีน้ำตาลนะครับดูสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นลายไม้ออกแนวด้านๆนะครับไม่เงานะครับให้ความรู้สึกสบาย หรูหรานะครับผม เจ้า Fortuner คันนี้นะครับ สังเกตดูเบาะภายใน ไม่ค่อยยับนะครับ นั่นหมายความว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ และนี่ก็คือแถวสองนะครับของเจ้า Fortuner คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มากๆ เพดาน มาค่อนข้างเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นเรื่องของไฟส่องสว่างต่างๆนะครับ ที่เก็บแว่นก็เป็นเหมือน ตัวของรถทั่วไปเพียงแต่ว่าการออกแบบเพิ่มความหรูหรามากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้สำหรับเจ้า Fortuner นะครับ คันนี้ขออนุญาตเป็นว่าคันนี้เลยนะครับ เป็นปี ยี่สิบ สองจุดสี่ วี นะครับ มือเดียวนะครับ น็อตด้านหลังไม่ขยับ เหลือด้านหน้าที่จะต้องพาไปดูนะครับ กับราคา เก้าแสนเก้าพัน บาท นะครับ ปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ แปดตีสัก แปดหมื่นสามพัน นะครับ ออปชั่นให้มาครบขนาดนี้นะครับ เพียงพอกับการใช้งานนะครับผม ถือว่ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กับรูปร่างแบบนี้นะฮะ แล้วก็ การใช้งานที่ผ่านมาน้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถที่ไม่ช้ำนะครับ กับราคา เก้าแสนเก้าพัน นะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูก่อนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงห้องเครื่องกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ห้องเครื่องของเจ้า Fortuner นะครับ สังเกตนะครับ จะมาใหม่ๆแบบนี้เลย เนื่องจากว่ารถได้เช็คระยะตลอดนะครับผม แล้วก็ตัวคานหน้ายังเป็นคานเดิมนะครับ ตัว อาร์ ยังอยู่นะครับผม แล้วก็ตัว แอล ตรงนี้ยังอยู่นะครับ ฝากระโปรงหน้าคันนี้ไม่เคยถอดนะครับผม อ่ายังน็อตยังเดิมๆอยู่นะครับ ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็เจ้าตัวแผ่นเพจนะครับ บอกว่าตัวนี้เป็นปี ยี่สิบ นะครับ หมุดหมดยังเดิม คันนี้พูดง่ายๆว่าหน้าหลังเดิมมากๆนะครับ ไม่มีการชน แล้วก็ตัวของฝากระโปรงนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ โค้ดโตโยต้ายังอยู่นะครับ ตรงนี้บอกได้เลยว่ารถสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่หานะครับ เจ็ดที่นั่งนะฮะ โดยเฉพาะเจ้า Fortuner นะครับ ผมแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า Fortuner สองจุดสี่ วี ปี ยี่สิบ คันนี้นะครับ กับไฟแม็กไมล์ แปดหมื่นสามพัน นะครับ ใครสนใจทักลุงมาได้เลยนะครับ สอบถามกันเข้ามาก่อนก็ได้ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนก็ได้ เข้ามาทดลองขับกันก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจบเจ้าเจ้า เอส ยู วี Fortuner คันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สนใจก็ทักหาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ